สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ร้านถูกดีมีมาตรฐานครับ วันนี้ครับ เรามาทำสักหนึ่งคลิปครับ มาอัปเดตยอดขายแล้วก็อัปเดตรายได้ที่เราได้ระยะเวลา ยี่สิบสาม วันครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ครับ แต่ยอดอัปเดตอยู่ที่ ยี่สิบสาม วันครับเนาะ และก็ที่เห็นว่าปิดประตูปิดกระจก ก็เพราะว่าวันนี้แมงเม่ามันจะบินเข้าไปด้านในฮะเพราะว่าบรรยากาศของด้านนอกตอนนี้ ฝนตกตั้งแต่ช่วงเช้าเอ้ยช่วงเช้า ช่วงเย็นครับ ช่วงห้าโมงเย็นฝนตกกระหน่ำมาอย่างแรงเนาะ อ่าทำให้วันนี้มีแมงเม่าออกมาเล่นไฟครับ ก็เลยต้องปิด ประตูครับเนี่ย พวกเราโชคดีที่มีกระจกครับ พอเราปิดกระจกแมงก็ไม่เข้าครับนะพรุ่งนี้ก็ ไม่มีมดหรืออะไรขึ้นเข้าไปใน สินค้าชั้นวางสินค้าพวกเราครับ นี่ครับข้อดีของการ มีกระจกครับเนาะ เราไม่ได้ทำไว้ก็หลังจากที่ได้ผ่านการถูกดีมาตรฐานครับเราทำตัวนี้เป็นกระจกเก่าร้านเก่าพวกเราเนาะ อ่าก็เลยไม่ได้ถอดครับ ก็เลยเอาไว้ใช้ประโยชน์ครับแต่ก็ มีข้อดีและข้อเสียครับข้อดีก็คือนี่ฮะ กันแมลงครับ กันฝุ่นครับเนาะ อ่านี่ฮะคือข้อดีข้อเสียข้อเสียก็คือ อึดอัดครับ ร้อนครับ อ่าเพราะว่า อ่าลมเข้าได้ไม่เยอะถึงเราจะเปิดประตูก็ประตูเล็กนิดเดียวเนี่ยประตูบานเดียวฮะประตูก็ความสูงสองเมตร กว่าๆครับกว้างกันหนึ่งเมตรครับ ถึงเปิดประตูไปก็มันก็ไม่เย็นสักเท่าไหร่เนาะ มันก็ทำให้อบอ้าวครับนะ แล้วก็ตรงนี้ครับที่มันไม่ชัดเจนก็คือตรงนี้ ของเราก็ไม่ได้ทุบทิ้งนะที่จริงถ้าเราคิดทุบทิ้งก่อนก็สวยแล้วตรงนี้พวกเราก็กั้นไว้ตั้งแต่ที่เราเคยเป็นร้านเก่าเราเนาะ ถ้าเราทุบเราใส่อ่าประตูม้วนหรือ อ่า กระจกไปก็จะดูกว้างขึ้นกว่านี้ฮะ แต่พวกเราก็คือไม่กว้างเท่าที่ควรเนาะ ดูคับแคบมากครับร้านเราครับดูคับแคบเราอยู่ในเหมือนมุมอับหน่อย นะ ร้านเราอยู่ที่ตั้งอยู่ที่ หมู่สองเทศบาลตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ชื่อเป็น partner ของธีรทรการค้าครับ ธีรทรการค้าครับ partner ครับแล้วก็สินค้าที่พวกเราที่ต้องอยู่ข้างนอกร้านก็เนี่ยเป็นเรื่องของน้ำดื่มครับ อ่าฮะไม่ได้มีไม่ได้เข้าไปอยู่ด้านในแต่ว่าเราปิดกระจกแน่นหนาครับตรงนี้เนาะอ่าเราอยู่นอกกระจกครับแต่ว่าเรื่องของประตูตรงนี้เราจะปิดแน่นหนาแล้วมีอะไรคุมครับเนี่ยตรงนี้ครับคือ สินค้าที่เกินออกมาเนาะนะฮะ พวกเรานี่ เขาเรียกว่าไงเนาะ อ่า เนื้อที่ของการจัดเรียงสินค้าเนื้อที่ของบริเวณร้านของเราก็คือเจ็ดสิบตารางเมตรครับอันนี้ไม่ได้บวกกับ ร้านสต็อกนะครับห้องสต็อกนะครับเนาะ เนี่ยก็เลยดูคับแคบไปหน่อย สินค้าประเภทน้ำดื่มเลยต้องหลุดมาอยู่ข้างนอกทั้งหมดครับนี่ฮะ แต่เราก็มีอ่าพาเลทวางให้สะอาดสะอ้านครับจัดเรียงสวยงามครับเนาะ เนี่ย ช่วงนี้ก็ ขายของก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเนาะหรือว่าเพราะว่าเรื่องของเศรษฐกิจด้วย เรื่องของช่วงนี้เปิดเทอมก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่หรือชุมชนของเราก็ต้องอ่ะเก็บเงินไปเสียค่าตรงค่าเทอมเนาะยิ่งเศรษฐกิจปีนี้ไม่ค่อยดีนะฮะน้ำท่าดีเกินไปเนาะ เรื่องของน้ำท่าเนี่ยดีเกินเหตุ ตกจนหว่านข้าวไม่ได้ครับนี่ฮะผมไม่ได้ทำนาหรอกครับแต่ว่าเขาพูดกันครับชุมชนผมก็ทำนาชุมชนละแวกเราเดี๋ยวนี้ก็มีทำนาทำไร่กันครับเนาะ ทำนาแล้วไม่ได้ก็เจอแต่ฝนครับเนาะ หว่านข้าวไม่ได้ครับอ่ะ คุยร้านถูกดีแต่พูดถึงเรื่องทำนาครับ จะเข้ามาดูครับร้านพวกเราครับ อ่านี่ฮะด้านในเนาะ อบอ้าวพอสมควร โอ้นี่ขนาดฝนตกนะครับ อากาศอบอ้าวมากๆเลยนี่ขนาดฝนตก อากาศยังร้อนระอุเลยครับเนี่ย วันนี้ก็จะพามาดูยอดขายของพวกเราเพราะว่า ฝนตกแล้วน่าจะไม่มีลูกค้าครับเนี่ยฮะ ช่วงเย็นก็พนักงานก็จัดเรียงสินค้าเข้าไปในตู้ครับนะฮะ เรื่อยๆครับ ก็ถือว่ายังสะอาดสะอ้านอยู่ครับแล้วก็ไม่มีแมลงเข้ามาโอ้มีตัวหนึ่งครับเนาะดันมีตัวหนึ่งโผล่เข้ามาเนาะ แต่ร้านอื่นครับร้านที่ไม่มีกระจกโดนแน่ฮะ ยังไงก็ต้องมีครับถึงจะเป็นอ่าใช้เรื่องของ อ่าประตูมุงประตูม้วนครับยังไงก็ แมงเม่านี่เข้ามาแน่นอนเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพรุ่งนี้เช้าเนี่ยตื่นมาพร้อมกับมดเต็มร้านแน่นอนเนี่ย ข้อดีข้อเสียของการที่มีกระจกครับเพราะเรามีกระจกก็เลย อ่าพูดสบายครับล็อกเลยฝนมาเนี่ยล็อกประตูปิดเลยพายุมานี่ปิดกระจกก็ฝุ่นก็ไม่เข้าครับพนักงานก็สบายหน่อยเนาะ วันนี้ทำการโดยน้องนุ่นและก็น้องเอครับเนาะ ลูกหลานครับที่ทำงานก็หลังจาก เรียนหนังสือก็มาเข้ากะ ทำช่วงบ่ายครับผมเนาะ ช่วงที่เลิกเรียนก็มาช่วยกันทำ วันไหนวันหยุดก็มาช่วยกันขายครับเราไม่ได้จ้างคนอื่นคนไกลเนาะก็มีลูกหลานที่ยังศึกษาอยู่ก็อ่ะยามว่างก็มาขายครับนะบริหารกันเอง นะว่าบางคนก็เจอเสาร์อาทิตย์ก็มาช่วยกันขาย อ่าช่วงบ่ายใครเลิกเร็วก็มาเปลี่ยนกะกันเอา ให้มีรายได้เข้าไป โรงเรียนครับจะได้ไม่ต้องขอ รบกวนเงินคุณพ่อคุณแม่เนาะ อ่ะ สรุปเลยดีกว่า วันนี้ยอดขายวันที่ยี่สิบสี่เนาะ
เดี๋ยวคีแอลกอฮอล์แป๊บ
อ้าวยังไม่เสร็จนะกำลังคี สินค้าครับเนาะก็เราคุยเรื่องอื่นไปก่อนแล้วกันเนาะ
ตกใจยอดนะ
นะ วันนี้ครับพวกเราก็มาดูเรื่องของสินค้าที่เคยขาดตลาดมาตลอดสินค้าที่อ่าไม่ค่อยมีมาฮะ ในเรื่องของน้ำมันพืชครับ น้ำมันพืช อ่าตอนนี้ได้มาครบถ้วนได้มาเยอะ อ่า เพราะเราขายไม่ได้ดีเท่าไหร่ แล้วก็ช่วงหมดโปรโมชั่นของคนละครึ่งด้วยแหละครับยอดขายก็หายไปเยอะเลยครับเนาะยอดขายหายไปเยอะ แล้วก็ที่ว่าผมว่าเนาะ น้ำมันพืชที่อ่าได้มาหลายอย่างคือ ยี่ห้อครับเนี่ยทางถูกดีนำยี่ห้ออื่นมาด้วยครับแม่ครัวเล็กก็มีฮะเนี่ยเรียกว่าน้ำมันพืชเราไม่เคยได้เห็นเลย ในละแวกของภาคอีสานไม่เคยได้เจอแต่มาเจอน้ำมันพืชครับเรียกว่าน้ำมันพืชเนาะไอ้น้ำมันพืชดีกว่าง่ายๆก็มียี่ห้อที่ไม่เคยเห็นก็คือแม่ครัวเล็ก แล้วก็นี่ฮะลีลานี่ฮะมามา ไม่ใช่ยี่ห้อดังเป็นยี่ห้อที่ไม่ได้โฆษณาหรือโปรโมทในทีวี แต่มีมาขายในถูกดีมีมาตรฐานเนาะ แสดงว่าถูกดีทำเองหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ถูกดีทำเองหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ราคาเนี่ย ถึงจะเป็นลีลาแม่ครัวเล็กก็ราคาเทียบเท่ากับยี่ห้อดังอย่างกุ๊กมรกตองุ่น เนี่ยราคายังเช่นกันเลยครับเนาะเกสรอะไรอย่างเงี้ยอย่าง สินค้าเท่าเดิมเลย นี่สิครับดูสิครับ สินค้า บางตัวสินค้าที่ไม่ต้องใช้การโฆษณา ถ้ามาอยู่ที่ร้านถูกดีมาตรฐานสามารถที่จะขายได้ครับ แล้วก็ เขาไม่ต้องเสียค่าโฆษณาเลยเนาะ อย่างยกตัวอย่างครับ สินค้าของคาราบาวแดงหรือถูกดีมาตรฐานครับ สินค้าที่ผลิตเองหรือแบรนด์ของเขาเองครับอย่างดีเด็ดเนี่ยฮะ ไม่ต้องโฆษณาฮะดีเด็ดนะ ผงชูรสกาดีเด็ดนะ เรียกแล้วก็ ตัวนี้แต่ก่อนเครื่องปรุงรสครับเป็นรสดี ทุกวันนี้มีดีเด็ดด้วยครับดีเด็ดราคาถูกกว่าเยอะครับ อ่านี่อย่างขออนุญาตครับเปรียบเทียบเนาะ นี่ฮะซองเท่ากัน อีกอันหนึ่งสิบแปดบาทอีกอันหนึ่งยี่สิบเจ็ดบาทครับคุณจะเลือกซื้ออะไรนี่ฮะ เป็นสินค้าที่ราคาถูก แล้วก็สินค้าที่ไม่ต้องโฆษณาครับแต่มาอยู่ร้าน มาอยู่ร้านถูกดีก็ขายได้เหมือนกันเนาะ แล้วมีอีกตัวครับที่อยากที่อยากให้ดูเนาะอันนี้คืออายิโนโมโตะฮะห้าสิบสองบาทครับห้าร้อยกรัมเท่ากัน ฝั่งด้านขวาครับ ดีเด็ดครับอ่ะ สี่สิบสองบาทต่างกันแปดบาทครับ บางคน บางแม่ค้าพ่อค้าแม่ค้า ซื้อ อ่าสิบอย่างลดอย่างละห้าบาทสิบบาทก็เป็นร้อยครับเนาะถือว่านี่นะครับ คือการทำตลาดของ คาราบาวแดงเนาะ ขออภัย ไม่ค่อยได้พูดครับ เสียงก็แหบๆหน่อย อาจจะพูดอ่าวกไปวนมาหน่อยเนาะวันนี้ให้ดูบรรยากาศร้านพวกเรา เรื่องของการที่มีกระจกและไม่มีกระจกเนาะอ่ะสินค้าข้อดีของการมีกระจกอ่าและไม่มีกระจกครับอ่ะข้อดีและไม่ดีอ่ะมีข้อดีข้อเสียทุกทุกอย่างครับเนาะอ่ะวันนี้ก็เสร็จยังมาดูยอดกันครับ เท่ารายการพามพามวันนี้ยอดขายอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บาทครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่มีสักบาทครับ ตอนนี้เงินสดล้วนๆเมื่อวานขายเท่าไหร่
เมื่อวาน
อ่าดูเมื่อวานดิ
โอ้ขอโทษ
อ่าย้อนไปครับ
เพื่อนนี่มันอะไรเดือนนี้
อ่าขายก็ต้องรู้สิ ไม่รู้ได้ยังไง
เก้าพัน
เมื่อวานได้เก้าพันครับ
โอ้หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นอันนี้อันนี้
เออหนึ่งหมื่นครับ เมื่อวานได้หนึ่งหมื่นเนาะก็ถือว่ายอดก็แตะหมื่นมั่งไม่แตะหมื่นมั่งครับอ่ะแล้วมาดูยอดรวมครับ วันที่อ่าวันนี้ดูสรุปยอดทั้งหมดเลยครับ ผลกำไรที่เราทำงานทำมาครับเนาะวันนี้วันที่ยี่สิบสี่สรุปยอดที่ยี่สิบสามเนาะพวกเรายี่สิบสามวันครับทำรายได้มาเอ่อทำขายมาได้สองแสนเจ็ดครับสองแสนเจ็ดหมื่นหกพันกำไรอยู่ที่สามหมื่นหกเราเหลือเวลาเท่าไหร่เจ็ดวันอ่าเดือนนี้พฤษภาเนาะเจ็ดวันผมว่าน่าจะได้สี่หมื่นกว่าบาทอยู่ครับอ่ะยอดขายประมาณนี้น่าจะแตะสี่หมื่นกว่าบาทก็ถือว่าโอเคเนาะสรุปยอดขายพวกเราก็ถือว่าวันนี้ได้เจ็ดพันได้น้อยมากครับเพราะว่าเจอพายุฝนด้วยเนาะเจอพายุฝนด้วยแล้วก็ทำให้ยอดหดหายไปแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงเปิดเทอมครับแล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่ทำให้เรายอดตกยอดหายครับอ่ะก็เนาะก็เรามาสรุปกันแล้วครับก็ได้ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ได้ทำคลิปลงอ่า YouTube ช่อง ทู ดี มีฐานของพวกเราครับก็เข้ามาแล้วก็ท่านใดยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ให้กำลังใจพวกเราครับฝากกดไลค์กดแชร์อ่ะกด Subscribe ครับพยายามจะทำทุกวันครับอ่ะสัญญาว่าจะทำทุกๆวันนะอ่าคุยไปเรื่อยเปื่อยจะหาคอนเทนต์คุยอ่าให้เพื่อนๆได้ชมของจริงอ่าคุยจริงอ่าสินค้ามายังไงคุยอย่างนั้นเนาะเราคุยให้เห็นภาพจริงๆอ่ะลูกค้าเรายังดูหนึ่งท่านครับอ่าลูกค้าก็ลูกค้าประจำเลยครับอ่าซื้อถูกดีหมดเป็นหลายหมื่นนะครับนะฮะถือว่าสินค้าราคาถูกช็อปถูกใจอ่าวันนี้ไม่ได้เอาสามีมามาคนเดียวก็ซื้อของตัวเองไปถ้าสามีมาด้วยก็ซื้อเหล้าซื้อเบียร์ด้วยเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับช่อง YouTube ร้านถูกดีมีมาตรฐานธีรทรการค้าครับสวัสดีครับ